สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลัง คือตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะคะ เราก็มาพยากรณ์ในช่วงปักหลังกันเพื่อที่จะได้เตรียมตัววางแผนเป็นการไกด์ไลน์ชีวิตนั่นเองนะคะและการพยากรณ์ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเน้นไปที่เรื่องของการงานและการเงินนะคะรวมถึงสุขภาพและความรักด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงครึ่งเดือนหลัง 16 ถึง 31 กรกฎาคม ปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เป็นจังหวะดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานอย่างมากเลยนะ และไม่แค่การงานการเงินเองก็ถือว่าเป็นจังหวะดีๆเช่นเดียวกันค่ะ เพราะดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเป็นปทุมเกณฑ์และดาวมฤตยู ซึ่งถือว่าเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงก็ได้โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน มาอยู่ที่บ้านที่เรือนของดาวพระศุกร์แบบนี้ จะส่งผลให้การเงินของชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ท่านใดที่มีช่องทางทำเงินทางเดียว คุณก็จะมีช่องทางทำเงินเพิ่ม ท่านใดที่หาเงินไม่พอใช้คุณจะหาเงินได้เยอะขึ้นนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเงินจะคล่องตัวมากขึ้นหมุนเงินได้ดีมากขึ้น และชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้เงินจากงานแปลกๆด้วยนะคะ ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นดาวของนวัตกรรม เป็นดาวของการเปลี่ยนแปลง เป็นดาวของ การเปลี่ยนแปลงที่บางคนไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวลักษณะนี้ค่ะ ชาวเมษก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาแบบฟลุกๆ ไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวได้นะ ซึ่งเงินเหล่านั้นอาจจะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้เงินจากคนใกล้ตัวค่ะ มีเกณฑ์ได้เงินจากคนรัก มีเกณฑ์ได้เงินได้โชคได้ลาภจากเพศตรงข้ามค่ะ และสิ่งที่สมัยบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนรักหรือเพศตรงข้ามตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าอยู่ดีๆเขาเอาเงินมาให้นะต้องตีความหมายให้ออกว่าเขาอาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้หรือเขาอาจจะนำงานนำผลประโยชน์บางอย่างมาสู่ตัวคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้นำพาโอกาสดีๆนำพาจังหวะชีวิตดีๆมาสู่ตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่สำหรับครึ่งเดือนหลังนี้ค่ะรายจ่ายยังถือว่าเยอะอยู่นะต้องระมัดระวังค่ะอย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเงินนะแต่ถ้าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่เคยช่วยเหลืออันนี้คุณก็พิจารณาเอาเองนะคะว่าครั้งก่อนคนคนนี้เคยช่วยเหลือคุณและในจังหวะนี้เขาเดือดร้อนเราก็ควรมีน้ำใจที่จะช่วยเหลือเขากลับแต่ถ้าเป็นบุคคลอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ คือสมัยไม่อยากจะให้ไม่อยากจะตัดสินใจให้ว่าควรให้หรือไม่ควรให้เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ถ้ามีใครมาหยิบยืมเงินต้องพิจารณาให้รอบคอบเพราะมันมีโอกาสสูงมากที่จะถูกเลื่อนนัดที่จะถูกเบี้ยวนะคะแล้วก็ถ้าเขารับปากว่าจะมาจ่ายภายในเดือนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไปตามนั้นมันจะเลื่อนอย่างแน่นอนนะคะอันนี้ก็บอกก็เตือนกันไว้นะชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะมีเกณฑ์ได้ข่าวดีมีเกณฑ์ได้ยินข่าวดีทางการเงินมีเกณฑ์ที่จะขอพรขอชัยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาได้มีเกณฑ์เกิดลางสังหรณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวคุณหรือเป็นการฝันแปลกๆก็ได้นะหรือเป็นเหตุการณ์ที่คุณรู้สึกว่าเอ๊ะเหตุการณ์ลักษณะเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นแล้วทำไมมันเหมือนกับเคยเกิดขึ้นแล้วมันรู้สึกว่าคุ้นๆกับเหตุการณ์แบบนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นเดจาวูนะสำหรับชาวเมษนะคะแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้อีกประการหนึ่งค่ะมีโอกาสได้จัดการเกี่ยวกับหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อขายแลกเปลี่ยนมีเกณฑ์ที่จะได้ต่อเติมบ้านซ่อมแซมรถนะคะรีโนเวทบ้านหรืออาจจะเป็นลักษณะของการซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของใหม่เข้าบ้านแบบนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะก็ต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ค่อนข้างราบรื่นเลยทีเดียวส่งผลดีมากต่อดวงชะตาคุณจะหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จมีเกณฑ์ราบรื่นคุณจะได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่คุณจะเกิดแผนการหรือว่ามีการวางแผนใหม่ๆมีการปรับปรุงองค์กรมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงานงานคุณจะเยอะมากขึ้นแล้วก็จะส่งผลทำให้คุณแอคทีฟมากยิ่งขึ้นขยันมากขึ้นมีกิจกรรมมีธุระต่างๆนานาค่อนข้างยุ่งค่ะต้องขอบอกเลยว่าค่อนข้างยุ่งทั้งเรื่องส่วนตัวของคุณเองทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องของคนในครอบครัวหรือว่ามีคนมาปรึกษาคุณอะไรอย่างเงี้ยคือคุณหันหลายทางอ่ะต้องบอกอย่างนี้เลยว่าอย่างเช่นหันไปทางซ้ายก็เจองานของตัวเองนะคะที่ยังทำไม่เสร็จที่ต้องจัดการหันไปทางขวาก็ปรากฏว่าเป็นธุระของทางบ้านที่คุณต้องจัดการต้องเคลียร์ให้เสร็จนะคะหันไปด้านหน้าอ้าวมีคนมาปรึกษาละนะคะหันไปทางข้างหลังนะคะคุณก็เจอคุณพ่อคุณแม่ที่ยังป่วยอยู่ที่ต้องดูแลที่ต้องพาท่านไปหาหมอพาไปโรงพยาบาลต่างๆนานาแบบนี้ค่ะมันมีเกณฑ์เกิดขึ้นคือค่อนข้างยุ่งค่อนข้างวุ่นวายค่อนข้างมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบที่ต้องดูแลในช่วงนี้ ยิ่งดาวพระอาทิตย์เล็งไปยังดาวการงานด้วยนะคะ ก็จะเป็นโอกาสที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่พร้อมๆกันกับความยุ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะ คุณจะยุ่งมากขึ้น แล้วคุณก็อยากทำนู่น คุณอยากทำนี่ คุณมีโปรเจกต์ คุณมีไอเดียความคิดมันริเริ่มสร้างสรรค์ มันสมองมันค่อนข้างที่จะโลดแล่นนะในระยะนี้นะคะ เป็นเกณฑ์ดีนะที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำตามเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเพ่งเล็งจากคนใกล้ตัว ระมัดระวังความขัดแย้ง ระมัดระวังคดีความนะคะ ต้องรู้จักควบคุมคำพูด ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีด้วยนะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวข้องกับราชการหรือทำอยู่ในองค์กรใหญ่ๆนะคะ ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุน เป็น backup เป็นเบื้องหลัง เป็นที่ปรึกษาให้คุณอย่างดี ท่านใดที่ทำธุรกิจหรือมีกิจการเป็นของตัวเองนะคะ ในช่วงนี้จะมีคนรักคู่รักคอยให้การ support ดีมาก ส่วนใครที่ไม่มีคนรักคู่รักเนี่ยก็จะมีทางบ้านคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องคอยให้การปรึกษาอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เรื่องสุขภาพให้ระมัดระวังของแหลมของมีคมค่ะ แล้วก็อาจจะมีการผ่าตัดด้วย อาจจะมีการเย็บด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องดูแลให้ดีอุบัติเหตุนะคะ อาจจะเป็นการเฉี่ยวชนขับมอไซค์ล้มปั่นจักรยานล้ม หรือว่าโดนของแหลมทิ่มตำโดนสัตว์ขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ